ผมภานุวิทย์ พราหมณ์สำราญ ผู้จัดการสำนักงานธุรกิจ ธนาคารกรุงไทยนะฮะ ที่มาเรียนพูดในครั้งนี้ก็เพราะว่า ไม่เคยเรียนรู้หลักในการพูดมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่า ได้รับเชิญขึ้นไปพูดแต่ละครั้งก็จะประหม่าตื่นเต้นมากนะครับ ขึ้นไปบนเวทีเอ๊ะเราจะทำยังไงเนาะ เห็นไมค์แล้ว จึงได้หาที่มาเรียนนะครับ ก็ไปค้นเจอใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ขึ้นมาเว็บไซต์แรกๆเลยนะครับ เข้าไปดูก็เอ๊ะถูกใจน่าสนใจ คลิกดู วิดีโอต่างๆของน่าสนใจก็เลยมาเรียนนะครับ ก็ติดต่อมาเรียนก็ ประทับใจมากครับ มาจนถึงวันนี้รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการขึ้นเวทีนะครับ การปรับไมค์การทักทายผู้ฟังอะไรเนี่ยฮะ รู้สึกดีขึ้นเยอะกลับไปคิดว่ามั่นใจมากในการที่จะขึ้นเวทีพูดครั้งต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมปิยชาติ กาญจนนิมานครับ เหตุผลที่ผมมาเรียนฝึกอบรมที่ The Best เพราะว่าเรื่องการสื่อสารและกับเพื่อนร่วมงานและกับลูกน้อง ซึ่งลูกน้องก็ได้บอกว่าการพูดของผมจะเร็วไปและรัวไปเหมือนกับที่อาจารย์ท่านบอกนะฮะ ก็จะได้นำวิธีที่อาจารย์สอนมาปรับปรุงและไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปครับ
ธันศินีธาราชีพค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคารกรุงเทพนะคะ รู้สึกโชคดีเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้เลือกเรียนที่ The Best ค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันจะเป็นคนกลัวไมค์มากเลยค่ะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะออกมา present หน้าชั้นหรือว่าต่อ คนจำนวนมากนะคะ แต่หลังจากที่ได้เรียนที่ The Best นะคะ กับอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วเนี่ย รู้สึกว่าอาการที่ กลัวแล้วก็ประหม่าตื่นเต้นนะคะ ก็จะ หายไปบ้างค่ะ รู้สึกดีขึ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้ก็คงไม่กล้ากลัวที่จะจับไมค์แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิริกรศรีมนัสผู้บริหารบริษัทฟูจิโฟโต้ฟิล์ม ก่อนมาดิฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความเชื่อมั่นในการที่จะออกมาพูดหรือว่าให้โอวาทพนักงานเท่าไหร่ ในการที่พูดบางทีค่อนข้างที่ออกจะสับสน ตัวเองบ้าง แล้วก็คนฟังก็ค่อนข้างฟังไม่รู้เรื่องว่าเราต้องการบอกอะไรเขา นะคะ แต่หลังจากนี้รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะพูดหรือจะบอกหรือว่าต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ยทราบอะไรที่เราจะสื่อสารลงไปถึงเบื้องล่างได้ค่ะ มาถึงวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณ The Best ที่ สร้างความมั่นใจให้กับตัวดิฉันแล้วก็เพื่อนๆที่มาเรียนร่วมด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุษบาภูรณะ มาจากสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ร้อยเอ็ดค่ะ ก่อนมานี่นะคะ จะเป็นคนที่กลัวไมค์มาก กลัวเวทีมากนะคะ แล้ว ตั้งใจว่าถ้าเกิดมาเรียนครั้งนี้แล้ว จะทำให้กล้าที่จะขึ้นมาบนเวที กล้าที่จะยืนจับไมค์อยู่ต่อหน้าผู้คนนะคะ ซึ่งสิ่งที่ฉันได้รับก็คือได้อย่างที่ตั้งใจจริงๆค่ะ The best is the best ค่ะ
สวัสดีครับ ผม พงศักดิ์วชิระวุฒิไกร ปัจจุบันตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายเทคนิค บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ในอาชีพที่ใช้อยู่ มักจะมีการประชุมอยู่บ่อยครั้ง รวมทั้งมีการ present งาน ซึ่งแต่เดิมผม จะพูดไม่ค่อยออก พูดไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับ แต่จากการที่ได้มาฝึกอบรมกับ The Best ใน 4 วันนี้ ทำให้ผมรู้กับความหมายที่ว่า The Best ดีที่สุดจริงๆครับ
สวัสดีครับกระผมชื่อนายอรรถพลชัยวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อบูธทำงานอยู่ที่บริษัทไทย NOK อยู่ที่จังหวัดชลบุรี กระผมเรียน The Best รุ่นที่ 40 แล้วนี่เพื่อนของผมครับ นะครับผมเป็นคนที่พูดเก่ง เก่งกับเพื่อนกับฝูงคือเก่งตลกโปกฮาเก่งข้างล่างแต่พอเมื่อไหร่ผมขึ้นบนเวทีผมจะพูดไม่ออก เพราะอะไรครับเพราะผมพูดไม่เป็นแต่วันนี้อาจารย์แสงธรรมกับอาจารย์อลิสาบัวแสงธรรมสอนให้ผมพูดเป็นและผมจะใช้คำว่าพูดเป็นเนี่ยไปขึ้นบนเวทีจะให้เขารู้ว่าผมอยู่บนเวทีได้แล้วครับ The best is the best is very best ครับ
ดิฉันชื่อชดาวันป่าไม้ทำงานอยู่ที่ฝ่ายปกครองสำนักงานเขตบางคอแหลมค่ะ ก่อนที่ดิฉันจะมา ดิฉันอยากจะเปรียบตัวเองว่า เหมือนกับนกที่เพิ่งเกิดมาแล้วยังบินไม่เป็นนะคะพอมาเรียนที่ The Best อาจารย์ก็ได้มาสอนให้ฝึกบิน ก็จะมีล้มบ้างชนบ้าง บินเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แล้วดิฉันก็บินเป็น ตอนนี้ดิฉันกล้าพูดว่าดิฉันกล้าที่จะพูดแล้ว ที่จะบินได้แล้วก็จะพยายามไปฝึกฝน ที่จะบินให้เก่งพูดให้เก่งในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อฤทัยวิราชเรืองกิจ ทำงานอยู่ที่บริษัทกรุงเทพโปรดิวจำกัด ในอดีตดิฉันเป็นคนขาดความมั่นใจ เวลาพบไมค์นี้จะเกิดความประหม่าจะสั่นแล้วก็ไม่ค่อยจะกล้า พูดที่เท่าไหร่ ดังนั้นจึงได้มีการเปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะหาที่ เพื่อที่จะมีการฝึกฝนในการเรียนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้น จึง มาฝึกที่ The Best หลังจากนั้นดิฉันมีความมั่นใจ ก็สามารถที่จะรู้วิธีการหลักการในการจับไมค์ในหลักการในการพูด ซึ่งดิฉันจะนำความรู้ที่ได้เรียนมาทั้ง 4 วัน จะนำไปพัฒนา ในการทำงาน แล้วก็มีการ เพื่อที่จะมีการพัฒนาตัวเองแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่ต่อไป ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์แสงธรรม อาจารย์อลิสา แล้วก็ The Best is the Best ที่ให้ความรู้มากมาย ซึ่งเป็นจุดประกายที่จะให้ดิฉันมีความสว่างในหน้าที่ในการทำงานต่อไป ขอบคุณค่ะ
ดิฉันนวลประภัสพลสินนะคะทำงานที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปทุมธานี ที่ได้มาอบรมที่เดอะเบสเนื่องจากดิฉันจะเป็นคนที่กลัวไมค์หรือจะ มีความประหม่าไม่กล้าพูด เวลาจะให้นำเสนอหรือพูดอะไรจะไม่มีความกล้า พอดีได้เปิดอินเทอร์เน็ตหรือเพื่อนแนะนำก็เลยจะต้องการที่จะมาฝึกเพื่อเรา จะได้ไปกล้าพูดกล้า นำเสนองานที่เราได้รับมอบหมาย เพราะว่าต่อไปเราจะต้องมีหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ดีใจมากที่ได้มาอบรมที่เดอะเบสค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อ รัชดาไทยทองนุ่ม หน้าที่ประจำ เป็นคุณครูธุรการ อยู่ที่ โรงเรียนรือเสาะจังหวัดนราธิวาส ทุกคนย่อมที่จะต้องการพัฒนาตนเอง นะคะสำหรับสาเหตุ ที่ เข้ารับการฝึกอบรมที่ The Best เพราะตัวเองมีปัญหาเรื่องการพูดนะคะ เป็นคนที่ ไม่มีความมั่นใจในตนเอง นะคะ ไม่กล้าที่จะพูดต่อหน้าที่ชุมชนคนเยอะๆ ก็เลยตัดสินใจเข้ารับการอบรม นะคะ แล้วก็หลังจากเข้ารับการอบรมก็มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น มีสมาธิในการพูดมากขึ้น ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ที่ช่วย ให้ดิฉันดีขึ้นค่ะ
ดิฉันวรีประยูรเทียนค่ะ ผู้จัดการ สาขาทิพยประกันภัยสาขาชลบุรีค่ะ The Best เป็นเวทีแรกที่ทำให้ดิฉันสามารถเดินขึ้นมายืนพูดอยู่บนเวที โดยไม่ตื่นเต้น ไม่ใจสั่น ไม่มีอาการประหม่าใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณ The Best ค่ะ ที่สร้างความมั่นใจให้กับดิฉัน
สวัสดีค่ะ ชื่อสันสนีพนารามนะคะ ทำงานที่ธกส.สำนักงานใหญ่ วันแรกที่มาเดอะเบสมาแบบสมองว่างเปล่า พอเรียนวันที่1วันที่2วันที่3เหมือนน้ำที่เติมเต็ม จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายคือวันที่4น้ำเต็มแก้วแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ ได้ให้ความรู้ สามารถพูดได้พูดเป็น แล้วก็พูดเก่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวราภาลิ้มประสงค์ ปัจจุบันตำแหน่งหัวหน้าส่วน สำนักงานเขต 10 จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก่อนหน้าที่ดิฉันจะ มาเรียนที่ The Best นะคะ ดิฉัน ไม่มีความกล้าที่จะพูด แต่หลังจากที่ได้มาเรียนแล้ว ก็ทำให้รู้ว่า The Best ทำได้จริงๆค่ะ
ค่ะ ดิฉันนงรักพึ่งเกษม ปัจจุบันทำงานตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังเทศบาลตำบลปากน้ำ เดิมนะคะกำลังหาที่ฝึกอบรมการพูดอยู่ว่าเมื่อมาเข้ารับการอบรมแล้วจะได้ผลหรือไม่ พอดีมีน้องชวนมาที่ The Best เลยตัดสินใจมาแล้วก็พบว่าทำให้เราสามารถพูดหน้าเวทีได้ จึงขอขอบคุณ The Best ขอบคุณค่ะ
ไพบูลย์ค่ะ จบการศึกษาจาก Aston University ประเทศอังกฤษค่ะ ก็ก่อนที่ได้มาเรียนที่นี่รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในการพูดต่อหน้าคนจำนวนมากๆค่ะ แต่เมื่อมาเรียนที่นี่แล้วรู้สึกมีความมั่นใจ แล้วก็ได้เรียนรู้หลักการการพูดที่ถูกต้องด้วยค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมในการทำงานที่ดีมากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำสิ่งดีๆ แล้วก็เสียงตบมือจากเพื่อนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนริศราเพชรรัตน์ค่ะ รองปลัดเทศบาลตำบลปากน้ำ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก่อนมาที่นี่นะคะ ดิฉันรู้สึกขาดความมั่นใจในการประกอบอาชีพมากเลยค่ะ เพราะอาชีพของดิฉันเนี่ยต้องเกี่ยวกับการพูด พูดให้ประชาชนฟัง พูดให้พนักงานฟังนะคะ และพูดให้ผู้บังคับบัญชาฟังค่ะ แต่ตอนนี้ดิฉันไม่กลัวไมค์แล้วค่ะถ้าทุกท่านอยากจะเป็นอย่างดิฉันนะคะ เชิญมาฝึกอบรมได้ที่ The Best นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปรมวลัยกุลเจริญเศรษฐ์ นักพัฒนาสังคมสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง มูลนิธิโครงการหลวงค่ะ วันนี้ดีใจนะคะที่ได้มาฝึกเรียนกับ The Best The Best ทำให้ดิฉันกล้าจับไมค์พูดโดยที่ไม่มือสั่นแล้วก็ตัวชาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณ The Best ค่ะ
ผมอภิเชษฐ์เป็นประธานกรรมการบริษัท CMC เอเชีย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้ามาร่วมอบรมกับเพื่อนๆทุกคน เมื่อก่อนนี้ผมก็กลัวเหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมหายกลัวแล้ว รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาแล้วได้เพื่อนๆ ได้พี่น้อง รู้สึกบอกไม่ถูก หากทุกคนในที่นี้ถ้าจะขึ้นไปเชียงใหม่ ก็ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน การลวีศิวัฒน์กิติสุข เป็นนักศึกษาปีที่ 3 ที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นคนพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็หาสถาบันหลายที่มากเลยในการที่จะให้ลูกมาฝึกพูด ก็เปิดอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ค้นเจอที่นี่ ก็เลยให้หนูมาเรียนได้แค่4วัน ตอนแรกก็คิดว่าคงไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าแค่4วันคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการพูดเก่าๆเดิมๆได้ แต่ว่า พอขึ้นวันที่ 4 วันนี้หนูรู้สึกมั่นใจขึ้นในการพูดค่ะ รู้สึกว่าสถาบันนี้สามารถพัฒนา ให้หนูพูดจา รู้เรื่องพูด รู้หลักการพูดทุกอย่างค่ะ ก็ถ้าใครกำลังมองหาสถาบันที่สามารถพัฒนา ในการพูดนะคะ ก็แนะนำสถาบันนี้เลยค่ะ The Best ค่ะ
สวัสดีค่ะ วินันทายังประดิษฐ์ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่เนติบัณฑิตค่ะ ครั้งแรกที่มาฝึกฝนมาเรียนที่ The Best ค่ะ วันแรกที่ได้ขึ้นเวทีนะคะ ก็พูดไม่ได้เลยค่ะ เสียงสั่นด้วย แต่ว่าจนถึงวันนี้แล้วก็สามารถพูดได้ดีขึ้น มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ มีความกล้ามากขึ้น ถ้ายังไงท่านใดสนใจจะมาฝึกฝนการพูดแบบนี้นะคะ ก็เชิญที่ The Best ค่ะ
กับผมนักเรียนเตรียมทหารอธินนท์แตงกูล เป็นสมาชิกของ The Best รุ่นที่ 40 ผมค้นหา The Best ได้มาจากอินเทอร์เน็ต ซึ่ง มีหลายสถาบันมากที่เกี่ยวกับการพูด แต่ผม เจอ อาจารย์ ที่มีชื่อและนามสกุล ที่ไพเราะ คือนามสกุลบัวแสงธรรม เป็นเสมือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เป็นบัวแต่ละเหล่าและมาเรียนที่นี่ ซึ่ง ฝ่าบัวแต่ละเหล่านั้นจะเห็นแสงได้ต้องพัฒนาตัวเองโดยที่ฝึกการพูดต่างๆ เหมือนกับผมนั้นอยู่ในห้องมืด แล้วอาจารย์นั้นเป็นแสงนำทางที่ไปสู่ที่ดีขึ้น สรุปได้ว่าสถาบันนี้คือ the best จริงๆครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสาธิดายังประดิษฐ์ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย จากคนที่ตื่นเต้นกับเวทีไม่ค่อยกล้าพูดในที่สาธารณชน ตอนนี้ ดีขึ้นแล้วเก่งขึ้นแล้วต้องขอบคุณ The Best มากๆเลยค่ะสำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่นะคะ อย่าลืมเก็บ The Best ไว้ในดวงใจด้วยค่ะ
ผมสรวิทย์ พงศพันธ์กุล ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนวมินทราชินุทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลนะครับ อันอ้อยตาลหวานลิ้นแล้วสิ้นซาก แต่ลงปากหวานหูไม่รู้หาย ที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผมต้องมาฝึกพูดที่ The Best นะฮะ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาฝึก ผมได้รับฉายาว่าเป็นคนที่ พูดต่อหน้าชุมชนได้แย่ที่สุดในห้องเรียน แต่จนกระทั่งวัน แล้วพอผมมา ฝึกที่ The Best แล้ว พบว่า The Best มีการ รวบ เอาความรู้ต่างๆที่ปกติต้องใช้เวลาในการสอนยาวนานมาให้ เหลือแค่4วัน ทำให้ประสบผลสำเร็จมากครับ จนวันที่ 4 ผมก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงแต่พูดได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังได้รับการปลูกฝังคุณธรรมของการพูดอีกด้วย สุดท้ายนี้ การฝึกพูดที่ได้ผลนั้นไม่ใช่ดูจากความสามารถของการพูด แต่ดูจากความพัฒนาของนักพูดตอนก่อนฝึกและหลังฝึกครับ และผมมั่นใจว่าทุกท่านที่ได้มาฝึกที่ The Best จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
ครับ ผมเมทัศน์มณีเมืองครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นม.4 ครับ อยู่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ การที่ผมอยากมาเรียน The Best เหตุผลหนึ่งเป็นเพราะว่าเรียนสนุกครับ อาจารย์สอนดีฮะ ตอนแรกตอนก่อนมาเรียนนี่ผมไม่อยากมาเรียน โดนพ่อบังคับมา เรียนคอร์สเดียวก็มีคอร์สต่อไปอีก2คอร์สครับ สำหรับท่านที่อยากพัฒนาการพูดก็ให้มาเรียนที่ The Best ครับ
ตุลมณีเมือง กำลังศึกษาอยู่ในชั้นม.3 โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในตอนแรกนะฮะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ออกมายืนแล้วมือไม้สั่น หลังจากที่ได้มาเรียนสถาบันฝึกการพูด The Best ทำให้ผมรู้สึกว่าผมสามารถพัฒนาขึ้นได้เป็น และในอนาคตผมคิดว่าผมจะเป็นนักพูดที่ดีที่สุดหรือเป็นนักพูดที่ The Best ครับ
สวัสดีครับ ผมมาเรียนที่นี่ เพื่อต้องการฝึกพูดให้เก่งครับ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าเก่งขึ้นนิดนึง อยู่บนเวทีไม่สั่น แล้วก็พูดมีหลักการมากขึ้น ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน และทีมงานทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับ